สวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่ใน Roblox Map Restaurant 2
เป็นการจัดร้านที่โคตรวุ่นวายไอ้เหี้ยลูกค้าต้องเดินทะลุโต๊ะมาเลยอะ <laughs> ลูกค้าเดินทะลุโต๊ะเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงอยู่ตรงไหนวะแป๊บนึง
ไม่ใช่ธรรมดาเว้ยไม่ใช่แค่ลูกค้าเดินทะลุโต๊ะเว้ยไอ้เหี้ยลูกค้าก็ต้องนั่งห้อยขาเว้ยไอ้เหี้ย ไม่มีพื้น
ไอ้เหี้ย
<laughs> เวลาลูกค้าจะเดินข้ามโต๊ะไอ้เหี้ยลูกค้าต้องใช้พลังจิตเดินนะเว้ยไอ้เหี้ยมึงดูอะ <laughs> มึงยืนด้วยอะไรวะ
ไอ้เหี้ย
<laughs> ร้านนี้มีแต่ร้านนี้ต้องไว้สำหรับพ่อมดแม่มดเว้ยไอ้เหี้ยโต๊ะแม่งลอยได้
ไอ้โอ้ยอย่าเกมแหลก ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
มึงดูดิมันเดินข้ามโต๊ะไปเลยอะไอ้เหี้ยใช้มึงเดินด้วยพลังจิตอะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ยืนด้วยพลังจิตเนี่ยเห็นว่าบู
ลองดู ไอ้เหี้ย โต๊ะอยู่ตรงนั้นแหละไอ้เหี้ยแต่เราลอยไป
ไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้ยมึงดูลุงพีโอ้
ไอ้เหี้ย ฮะ
มึงดูลุงพีเหี้ยลุงพีกลายเป็นไข่ไปแล้ว
What the fuck
ลุงพีเหี้ย
เออหลวงพี่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ลุงพี ไหนว่ามอไซค์มันอยู่ไหนวะเหี้ยมาดิเหี้ยมึงเป็นเด็กแว้นนะกูไอ้สัตว์
อืม
นี่เพลงต้องขึ้นแล้วโบเนี่ย เหี้ยนี่คือเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เอาชนแม่
<laughs>
มัน
เออบ้านใหญ่ขึ้น
มัน แม่
<laughs>
มัน
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยขับล้อ
เฮ้ย เฮ้ยฟู ไอ้เหี้ยรถกูติดแล้ว
ไม่
<laughs>
มัน
เฮ้ยเหี้ย
เอาเหี้ยรถกูพา
เหี้ยติด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
What the fuck
ตึงหนึ่งตึงหนึ่งตึงหนึ่ง
เฮ้ยกูเอาด้วยคนดิวะ
reset ตัวละครมันจะไป
ไอ้เหี้ย
warp ถึงฐานปะ
ไม่แค่สปอนรถข้างๆไม่พอ
ไอ้เหี้ยโอ้โหคันใหญ่เลยโอ้โห
สนใจเอาไอติมไหมไอ้หนู
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยรถไม่ใหญ่ว่ะเลนอีกไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
สนใจเอาไอติมไหมคุณไอ้หนู เฮ้ยโฟน
ฮะ
เขาเนี่ยในชีวิตจริงเขาแบบต้องงดเกียร์กะ เกียร์อาใช่ไหมแล้วก็ถอยแบบต้อง หันพวงมาลัยไปทางขวาใช่ไหม
แล้วมันแล้วก็แล้วแต่
ไม่เว้ย ไม่โฟนแค่หันพวงมาลัยไปทางขวาเว้ย
นี่
<laughs> เฮียอยู่ในโชว์รูมเหรอไอ้สัส
นี่มึงรู้ไอ้เหี้ยสิ่งที่น่าเหลือเชื่อมึงนี่ตามกูมาเดี๋ยวกูขับรถลงใต้ทะเลเลยไปเลย เราจะไปเจอเดอะเมกกันเพื่อน ขับตามลงมา
เฮ้ย the make what the fuck
เร็ว ไม่ต้องมีแล้วเรือดำน้ำไอ้เหี้ยแค่มีรถปิดฝาไอ้เขาปิดแล้วปิดกระจกอ่ะเราก็ไปได้แล้วเพื่อน
เอ้ยถ้าเกิดเราออกมาตัวเราจะระเบิดไหมวะ
นี่ออกเลย
เหี้ย ไม่สมจริงเลยโอ้รับไม่ได้เหี้ยกูรับไม่ได้
เอาแม่งรวมไปแล้วไปกูตามไปเลย ไอ้เหี้ยลูกค้าไม่ถูกใจได้ไงวะไอ้สัตว์กูไม่เข้าใจ
เฮ้ยพูด
คอนเทนต์มักจะมาตามที่เราไม่เข้าใจ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ผมเป็นพวก introvert ไม่ต้องถามมันนะทำไมถึง
ผมเป็นพวก introvert อย่าถามว่าทำไมผมถึงชอบอยู่คนเดียว
ผมเจ้าอยู่คนเดียว
เสือก
ก็เหมือนไอ้พวกแกะอ่อนแอและอยู่เป็นฝูงแต่กูอะเป็นบ้าไอ้เหี้ย
โอเค อันนี้ ไอ้เหี้ยแล้วรถกูตั้งเลยไอ้สัส เหี้ย
ไอ้เหี้ย
รถกูตั้งเลยพี่ นี่ ยิน
เออเหี้ย
แม่งขึ้นไปบนเสาไฟเลยวะไอ้เหี้ยเสาไฟมึง
ไอ้เหี้ย อืม
กูรอเขาทำภาคสามอยู่นะ
แต่เขาบอกว่าภาคสองมันทำกำไรได้เยอะกว่าภาคสาม
ภาคสามยังไม่ทำไอ้สัตว์แล้วมันจะมีกำไรได้ยังไงล่ะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเรามาสร้างแบรนด์ก่อน
ฮะ
แบรนด์ไงแบรนด์ร้านอะแบบร่วมกันสร้างไง
เออ ถ้า เออพูดถึงถ้าเกิดเราทำร้านอาหารแล้วกูจะทำแบบร้านนั้นเลยเว้ยไอ้เหี้ย
เออเหี้ย
มึง